สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมปูเป้เป็นครั้งแรกรบกวนกดติดตามและกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปูเป้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงว่าสำหรับใครนะคะที่ทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับภาวะหนี้สินนะคะ และหาทางออกไม่ได้นะคะปูเป้มีวิธีในการเป็นเขาเรียกเพื่อความสบายใจและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและทำแล้วเห็นผลจริงนะคะปูเป้จะเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะในคลิปนี้ก็คือการเก็บเงินนะคะเหรียญ10นะ ให้ได้12เหรียญเท่ากับ120บาทใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อครบ120บาทแล้วนะก็นำไปห่อผ้านะคะ นำไปห่อผ้าขาวหรือว่าหยอดกระปุกตรงแบบคล้ายๆกับเป็นบาตรพระเล็กๆอะค่ะเคยเห็นใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือหยอดไปนะคะหยอดให้เต็ม120บาทนะแล้วก็นำไป ถวายพระเพื่อชำระหนี้สงฆ์นะคะแต่ปูเป้ขอแนะนำว่า อย่าเพิ่งไปหยอดนะให้นำไป ให้พระถวายสังฆทานคือสวดอะสวดเวลาถวายสังฆทานเหมือนกับว่าเราเอาของไปถวายสังฆทานใช่ไหมคะแล้วเราก็นำเจ้ากระปุกออมสินที่เราใส่เหรียญไว้12เหรียญนั้นน่ะ ให้พระสวดด้วยแล้วก็ถวายพระไปเลยนะคะแล้วก็เราก็มากรวดน้ำนะคะในสิ่งที่ ให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินนะคะให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้สินแล้วก็ลืมตาอ้าปากได้นะคะเนี่ยจะทำให้การงานและการเงินของเพื่อนๆก้าวหน้าได้นะคะเพราะว่าปูเป้ก็ทำแบบนี้เหมือนกันเนาะเหตุที่ว่า ทำไมเราถึง ถวายสังฆทานแทนที่ว่าจะเอาไปหยอดใน ชำระหนี้ตู้ชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหมคะก็คือว่าเมื่อพระท่านได้รับไปแล้วอะท่านก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะใช้ได้จริงอาจจะให้ลูกศิษย์ไปหยอดตู้หรืออะไรเงี้ยคือผ่านมือพระก่อนอะอันนั้น เวลาอยู่ในตู้อะมันนานกว่าเขาจะมาเปิดสักทีนะคะแล้วก็เอาไปสวดมันนานนะคะและทำไมถึงต้องเป็นเหรียญ10นะคะแล้วก็ทำไมต้องเป็นจำนวน12เหรียญนะคะเพราะดวงจิตของมนุษย์นั้นนะคะมีทั้งหมด121ดวงจิตนะคะ120บาทก็คือ เป็นดวงจิต120แล้วบวกอีกที่เราเป็นมนุษย์อีกหนึ่งนะคะก็เป็น121นั่นเองค่ะ และวิธีการทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าบางคนอาจจะทำแล้วแบบไม่เห็นผลเลยอะไรแบบนี้ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วได้ผลเลยอะไรแบบนี้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเพราะว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เพราะว่าเวลาเรามีหนี้สินนะเราติดหนี้สินไว้เยอะเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะคะ ในครั้งเดียวถูกไหม เหมือนกับเราอ้อนวอนอะไรสักอย่างอะจะมีคนเขามาช่วยเพื่อนๆอะแค่ครั้งแรกอะเขาก็อาจจะคิดดูก่อนถูกไหมเขาจะต้องคิดดูก่อนว่าจะช่วยดีไหมไอ้เจ้าคนนี้นะคะเขาก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะช่วยเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ Pupe ก็มาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะที่ Pupe ก็ชอบทำอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ Pupe ก็ฝากกด ไลค์ให้ Pupe หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ Pupe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย